สวัสดีครับพี่น้องเมื่อนี้ก็ มีงานชุด มีเดียมนะครับ อยู่ห่างจากบ้านประมาณ สามกิโลครับ สามสี่กิโลครับ เป็นงานขึ้นบ้านใหม่ของพี่เต็มนะครับนี่ครับ อยู่บ้านกวางคำนะครับ เมื่อนี้ใส่เครื่องปั่นไฟของอาจารย์แม่นครับ เศร้าเสียกหรอบ่ เศร้าเสียกหรอบ่ กำลังไอ้นี่นะครับ ซาวเช็คเสร็จแล้ว เศร้าหรอบ่ โอ้อาจารย์นักดนตรี อวกาศมิวสิกนี่ครับอาจารย์เฟิร์สอาจารย์ปี้ โอ้กับเขาได้ยังกินครับสวัสดีครับพนม แดนเซอร์กำลังกินข้าว บ่มากหาผู้อื่นมาตีมึง หมอลำเนยครับนี่ครับคุณแม่เพ่น
สวัสดีค่ะ
มาหอดโดนแล้วครับ
ข้าวหนึ่งเหรอจ้า
กำลังกินข้าวครับ
อ่า ลูกหมอลำผู้ชายบ่ค่ะ เอามาลำน้ำเด้อ อ่าหน้าเวทีเราต้องช่วยกัน
วันนี้น้องเนยกับชัยวัฒน์ครับ
โยกช่วยกันเด้อ บ่อยากลองคบ มึงบอกกับผู้สาวเฒ่า อยากมีผู้บ่าว
เจ้าเสียงเหรอครับอีกสักครู่ครับ
รุ่นน้องเป็นคู่ครองใจ
ทำการ แสดงครับ
คันน้องบ่ดี ว่าเอ้ยนี่เท่าเกินไปเงินทองเอ้ยมีให้ใส่อยากได้อันใด
เมื่อนี้อาจจะเล่นตะเวนเนี่ยนะครับ
สิหา สู่
โอ้จานบอยมาเล่นเบียด
มาเป็นเนื้อคู่สิฮู้ว่าเป็นสันใด อีเท่าจริง อยากให้มาลองดู อยากพูดจักเด้
โอ้มือเบียดเปลี่ยนใหม่ตัวนี้ เปลี่ยนมือเบียดใหม่ตัวนี้สวัสดีครับจานบอยนี่ครับจานบอยมาเล่นเบียดครับมื้อนี้ เกียร์เพียงบ่ จานบอยกำลังเกียร์เพียงครับ อีกสักครู่ครับทำการแสดงครับพี่น้อง